โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel ของผมเฟิร์สนะ ในเกม Minecraft กับโปรเจกต์ Minecraft Hardcore ใน part ที่ 9 อีกเช่นเคยนะครับผม ก็ จาก part ที่แล้วเนาะเราไป ผจญภัยแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงหลังไมค์แล้วกัน ก็คือตอนนี้พวก หมูวัวแกะเราก็เยอะแล้ว แล้วก็ sugar cane ก็โตกันหมดแล้ว สาหร่ายก็โตครบทุกต้นแล้วนะครับผมเกือบทุกต้นนะเนาะ นี่นะครับผมสาหร่าย ก็โตเกือบทุกต้นแล้วแหละ เราก็มีทั้ง สาหร่ายไว้กินมี แล้วพวก เนื้อวัวอะไรเงี้ยมีข้าวให้กินนะครับผมแล้วก็มีน้ำผึ้งเนาะ ซึ่งน้ำผึ้งตอนนี้ได้เต็มไปหมดเลยเก็บไม่ทันแล้ว ก่อนอื่นผมจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงก็คือผมปลูกต้นไม้ไว้นู่นเพื่อที่จะได้ต่อเติมบ้านอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งตอนแรกบ้านเรามีชั้นเดียวนะนี่เปลี่ยนเป็น2ชั้นแล้วนั่นเอง นะครับผม ซึ่งใจ หน้าปกคลิปเราจะไม่เอารูปนี้เราจะไม่ใช้บ้านเนาะ ผมจะใช้อย่างอื่นแทน ชั้น2นะก็มีตู้ปลาเป็นปลาแซลมอนเนาะ มีสาหร่ายมีหญ้าทะเลอันนี้โต๊ะเกี่ยวกับพวกแผนที่นะครับ ผมเอาไว้เนี่ยแหละแล้วก็อันนี้แผนที่สมบัติที่ได้มามันต่อกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทำแผนที่ต่อกันไปเรื่อยๆ คือเป็นห้องโซนแผนที่อ่ะ แล้วก็แน่นอนว่ายังมีห้องใต้หลังคาเหมือนเดิมนะครับผม ก็ถ้าเกิดนับจริงๆก็จะเป็น3ชั้น นะครับผม แล้วก็ไอที่เห็นอยู่นั่นคือโรงนานะครับผม แน่นอนว่าตอนนี้เรามีม้ามีล่อแล้วก็มีลาแล้ว ม้าล่อลา ก็คือมีม้ามีลาเอามาผสมกันใน part ที่แล้วได้ล่อนะครับผม ซึ่งม้าคือใส่เกราะแล้วก็วิ่งเร็ว ลา ข้อดีคือ เดินช้าอันนั้นนะข้อเสีย <laughs> ข้อเสียคือเดินช้าแต่ข้อดีคือใส่กล่องแบกของได้ซึ่งถ้าเอาความเร็วของม้ามารวมกับการแบกของของลาก็จะได้ล่อครับ ซึ่งล่อจะตัวใหญ่กว่าลาหน่อยเนาะ แต่ก็ตัวเล็กกว่าม้า แบกของได้แล้วก็วิ่งเร็วเหมือนม้าแถมหัวใจเยอะกว่าด้วย นะครับผมก็ part นี้ที่ผมจะทำก็คือ เปิดกรง part นี้ผมจะไป ล่าสมบัติอีกแล้วครับผม <laughs> ช่วงนี้มันติดไอแผนที่นู่นมากเลย ไอลงนาเดี๋ยวยังไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวผมค่อยมาทำต่อได้ ก็คือ เอาง่ายๆครับ เอ้ย ลืมเดี๋ยวจำทางกลับบ้านไม่ได้ มันจำได้เลย ก็คือไปตรงจุดจอดเรือตรงจุดเดิมนะครับผม ก็คือไปจุดจอดเรือจุดเดิม วันนี้ผมเอา ล่อมาก็มันเอาไว้ขนของได้เห็นปะ กี่ช่องเนี่ย 15 ช่องนะครับผม ก็คือขนไอเทมได้ทั้งหมด 15 ชุด ถ้าเกิดแบ่งประเภทก็จะขนได้ 15 ประเภทนะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่แบ่งก็นั่นแหละ โอเค ก็คือผมจะไปตรง จุดที่มีทะเล นะครับโอ้ยไก่ เนี่ยผมจะมาตรงนี้แล้วก็จะวันนี้ก็จะดำน้ำเพื่อเอา ของ นะครับ ก็ได้เชือกเพิ่มแล้วด้วย ก็คือจะดำน้ำเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรอะลงไปเก็บแผนที่ล่าสมบัติเพิ่ม นะครับ ก็จะยังไม่ไปนรกหรอกนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย คือที่ผมตามหาตอนเนี้ย คือโบราณสถานใต้น้ำซึ่งอยู่ด้านหน้าเรา แต่ประเด็นคือมันมีไอ้ตัวพวกนั้นอยู่ มีเรือตรงนู้นด้วย ก็คือเดี๋ยวไปตรงเรือก่อนก็ได้นะ เห็นงี้แล้วมันดึงดูด คือพวกโบราณสถานใต้น้ำมันมีแผนที่สมบัติ นะครับ แต่ว่าปัญหาคือ มันมีสิ่งที่ เรียกว่า ไอตัวซอมบี้ใต้น้ำอยู่ ฟุบ ผมจะเปิดไว้ก่อน มันมีนั่นมั่ง อ่ะ เข้ามาแอบนี้ แผนที่เนี่ย แผนที่ โอ้ย โอเค อันนี้แผนที่อีกที่หนึ่ง นะครับผม นอกจากแผนที่แล้วบนนี้มีสาหร่ายมีหญ้าขึ้นด้วย แปลว่าสาหร่ายปลูกได้ทุกที่ขอแค่อยู่ในน้ำนะครับผม อันนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้วเนี่ย เราไปเอามาแล้วซึ่งอยู่ในห้องนู้น ใช่ปะเฮ้ยหรือยังห้องนี้ยังเนี่ย เดี๋ยวอันนั้นมันชั้นล่างปะ โอเคอันนี้กล่องอีกชั้นหนึ่ง เยี่ยมเลย มี Bottle of Enchanting ด้วย ดีนะอยู่ใกล้น้ำอ่ะ โอเคก็อันนี้ ID 11 คือผมทำแผนที่ไว้เยอะแต่ก็ใช้ไม่ได้สักอันนะครับผม แล้วก็ผมจะยังไม่ไปเก็บแผนที่อีกอันเนาะจนกว่าจะทำแผนที่นี้เสร็จ นะครับ นี่กล่องอีกอัน เนื้อซอมบี้ ห่าน แครอท ซุป ชุดอุ้ยชุดดี ชุดดี เงียบ กินก่อนมันจะสุ่มเอฟเฟกต์นะครับผมตอนนี้ไม่มี ก็คือตอนนี้เราได้ของในเรือครบหมดแล้วมั้งเดี๋ยวผมลงไปดูอีกรอบ ก็คือห้องนี้เอาแล้ว ใช่ปะ แล้วห้องนี้ก็เอาแล้วห้องนี้ก็เอาแล้ว ก็แปลว่าเรือจะมีทั้งหมด3กล่อง ต่อ1ลำ แต่ถ้าเป็นลำใหญ่ก็อีกเรื่องอันนี้เราต้องนั่งเรือไป ผมจำตรงนี้ไว้ มันมีโอกาสดูดเรือเราด้วยนะไอ้ ที่เป็นแมกมาบล็อกอะเนี่ยเมื่อกี้คือมันดูดเรือเรา คือที่ผมนั่น เดี๋ยวนะ คือผมต้องทำแผนที่ให้มันสมบูรณ์แบบก่อน เดี๋ยวผมจะไปฝั่งนู้น เพราะสมบัติมันอยู่นู่น นะครับ ก็ part นี้ล่าสมบัติอีกตามเคย ช่วงนี้จะล่าสมบัติบ่อยหน่อยเพราะผมอยากทำแผนที่ให้มัน รู้จุดไง คือผมเดิมทีไม่ใช่เป็นคนที่ชอบพวกเรื่องแผนที่การผจญภัยมากเท่าไหร่หรอก แต่ตั้งแต่มันอัปเดตให้อุ้ยเรือคว่ำเดี๋ยวค่อยไปเอา ตั้งแต่ฮะมันอัปเดตอุ้ยโบราณสถานก็เริ่มเลยนะ ตั้งแต่มันอัปเดตให้เอาแผนที่ไปใส่ไอ้กรอบโชว์รูปได้อะ ตั้งแต่ตอนนั้นแหละผมก็เลยติด แผนที่มากเพราะว่ามันเอามาประกอบกันได้ด้วยไง มันก็เลย work หน่อย แต่เนี่ยมันบอกว่าเราออกนอกเขตแล้วนะ สมมติผมขับนี่ ขับเรือมาตรงนี้ ใช่มันออกนอกเขตละ อันนี้เริ่มเข้าเขตแล้ว ผมก็จะมาตรงนี้ ใช่ปะเลี้ยวมานี่ ผมเลี้ยวมานี่เสร็จปุ๊บ ก็เอาเรือ อ้อม มาโผล่ตรงนี้ คือตอนนี้ผมจะเช็คไงว่าแผนที่มันยังไง โอเคแปลว่าถูกแล้ว อันนี้คือตอนนี้เราอยู่ในแมปนะครับผม เดี๋ยวไปขุดสมบัติกัน แต่นี่มันมืดแล้วมีลาวาตรงนู้นด้วย อันนี้ก็เป็นพวก flower forest นะไบโอม ป่าที่เต็มไปด้วยดอกไม้ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ผมจะเข้าไป ด้านในตรงนี้ แต่ผมอยากจะหันหัวเรือไว้ก่อน ผมจะจอดเรือไว้นี่โอเค ตามนี้ แล้วก็ทำแมปเรียบร้อย ทำแมปเรียบร้อยปุ๊บ เลี้ยวหน่อยตรงตรง ตรงนี้ ลง ลงมาสิ ตรงตรงลงลง ลงลงตรงตรง ตรงตรงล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 ง ไม่มี เอาอีกใช่นะ เดี๋ยวนะ จะจมจะจม โอ้โห monster เกิดแล้วเงียบลงเลย นะมันบอกว่าอยู่แถว ตรงนั้นมันอยู่แถวแถวบก ซึ่งมันอยู่ ตรงเนี้ย ที่ผมเห็นอะ ที่มันขึ้นให้อะนะ แต่มันไม่ใช่ตรงนี้หรอก คือส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงทรายนะครับผม ที่เคยเห็นนะ ชั่วคราวได้อยู่ ชั่วคราวได้อยู่ ชั่วคราวได้ ชั่วคราวก็ชั่วคราวจริงๆแหละ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นซอมบี้ใต้น้ำไม่ได้มันจะมาขวางการล่าสมบัติของเรา เพราะฉะนั้นฆ่าทิ้งก่อน ขึ้นมา จำไว้ว่ามันอยู่แถวนี้ ซึ่งคำว่าอยู่แถว นี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงเปล่า ตรงนี้ดีกว่าพอมัน ฟองอากาศเหลือ3ปุ๊บก็คือ ถ้าฟองอากาศเหลือ3เมื่อไหร่ก็คือผมจะรีบขึ้นนะครับ นั่นไงซอมบี้กัน ชึบอุ้ย creeper อันตรายกว่าซอมบี้ก็ creeper นี่แหละ ยิ่งถ้าเป็น creeper สายฟ้าแล้วด้วย ก็ยิ่งอันตราย ดีนะมีโล่ คือตอนเนี้ยที่ต้องการคือล่าสมบัติ ตามนั้นเหลือ3แล้วขึ้น มันบอกอยู่แถวนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมตัดก่อนแล้วกัน นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเจอแล้วเนาะ โอเคนะก็มาต่อกันเลยเจอแล้ว มันอยู่ตรงนี้ เราก็ขุดตรงนู้นตรงนั้นโอ้ โอ้ my god ทั้งทองทั้งเหล็กทั้ง emerald Heart of the Sea ก้อนหินไม่ได้ใช้ดินมีเยอะแล้ว นี่เอาไว้ประดับ เฮ้ย เสียงความอันตรายได้บังเกิดนี่มาแล้ว เสียงเมื่อกี้คือเสียงตอนซอมบี้มันกลายร่างเป็นไอ้นี่แหละ เป็นซอมบี้ใต้น้ำผมจำชื่อไม่ได้หรอก แต่ถ้าสู้กับมันเราจะเสียเปรียบไงเพราะเราอยู่ใต้น้ำ มันอยู่ใต้น้ำได้แต่เราอยู่ไม่ได้ ก็โอเคเท่ากับว่าเราเจอสมบัติครบ เลยล่ะเจอแล้ว แต่ยังไม่ครบ ไอ้ที่ทิ้งหัดถ้วย แล้วก็ไปเก็บนั่นมา กล่อง เสร็จปุ๊บ เราก็กลับบ้านกัน นะครับผมก็คือแผนที่นี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว กลับบ้านกันเถอะ นี่มันอยู่ตรงข้ามเรือนิดเดียวเอง เรือมันมีทางไปว่าไม่มี ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้าน ส่วนไอ้ที่มันเป็น ซากปรักหักพังใต้น้ำอันใหญ่นั่นต้องรอ สักระยะ เพราะผมว่าผมสู้ไอ้พวก ซอมบี้ใต้น้ำนั่นไม่ไหวหรอก ถ้ามันมีสามง่ามด้วยนี่ยิ่งแย่เลย นะครับ ไม่อยากลองเสี่ยงนะเพราะนี่มัน hardcore อยากจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนแรกคืออยากจบโปรเจกต์ไวๆนะจะได้ ไปเคลียร์โปรเจกต์อื่นแต่ทีนี้ไปไปมาๆมันก็ดัน นะครับ คือเรียกไงอะเรียกว่าดัน ดันติดใจอะ เก็บของใส่ตัวม้าก่อน เอ้ยม้าอะไรล่อจบแล้วเรียกม้าอีก มันก็มีของดีบ้างที่ต้องเก็บ ไอเนี้ย ปาลงพื้นเอา XP โอเค นะครับก็ ในเมื่อเหลือเวลาอีก15นาทีก็ขอลงไปเสี่ยงกับ ใน สมบัติอีกอันแล้วกัน ผมอยากไปเสี่ยง มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่มันจะเป็นอันเล็กอะ นี่ไม่ใช่อันใหญ่ตรงนู้นนะ คือผมอยากไปเสี่ยงกับอันเล็กไง เนี่ยอันเล็กตรงเนี้ย มันจะจอดไว้นี่นะเรือ นี่ไง มาบล็อกมันจะดูด ตอนนี้เราต้องมีสติ ไม่งั้นเราจะโดนนี้แหละ ชึบ แดนจิ๋วละ ไอ้ที่ผมอยากได้ตอนเนี้ยมีอย่างหนึ่ง แมกตมาบ็อกโต อยากได้แมกมาบ็อกไม่ใช่แล้ว เยี่ยม มันตามมาแล้ว ผมขึ้นเรือ ขับกลับบ้าน ถ้าจริงๆล่าต่อก็ได้นะสมบัติอะ <laughs> สักหน่อยแล้วกันนะ ต้องเลี้ยวทางนี้ปะใช่ ผมจะขอทำการล่าสมบัติกันเนาะ <laughs> พาร์ทนี้ก็ล่าสมบัติอีกแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงคือที่มาล่านี่ไม่ได้อยากได้สมบัตินะครับผมคืออยากได้แผนที่สมบัติเอามาต่อเป็นคอลเลกชัน <laughs> นั่นเอง นะครับก็จะมีเรืออับปางตรงนี้ มันบอกว่าต้องไปฝั่งนู้นก่อน คือตอนนี้ผมต้องไปฝั่งนู้นก่อนนะครับผม เพื่อที่จะให้มัน คืออยากให้แผนที่มันสมบูรณ์อะ มาฝั่งนี้ ยังอีกนิดนึงกันไว้ก่อน โอเคสมบูรณ์แล้ว ที่เหลือก็เลี้ยวกลับ เสร็จปุ๊บผมก็ต้องไปล่าสมบัติ ตรงเอ๊ะทำไมแผนที่มันคุ้นๆนะ ทุกคนคิดเหมือนผมป่ะว่าแผนที่มันคุ้นๆ คือถ้าซ้ำกับอันเดิมก็ เต็มตัวโยนทิ้งได้เลย ผมว่ามันซ้ำละ สมมุติผมวางไว้นี่ ชึบมาตรงนี้ เลี้ยวหน่อยเอาให้ตรง ลงปุ๊บ มันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะ ซ้ำละ โอเคเสียเวลาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตัดแล้วไปอยู่ที่บ้านกันเลยแล้วกันนะครับผม ชูวิ่ง โอเคนะก็ถึงบ้านละ ไอ้ gunpowder นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน นะครับผม ตอนนี้ต้องกดเก็บมั่วเลยเพราะว่าไม่รู้ว่า อะไรเก็บได้บ้าง นะครับ ที่แน่ๆบางอย่างก็เก็บไม่ได้ ใช่ บางอย่างก็เก็บไม่ได้ ไอเนี่ย9อัน ชึบ ปั๊บ การพาวเดอร์มีแล้ว เหล็กเต็มเลย อ๋อ เหล็กเต็มแล้วเหรอ เอ๊ะ มันมีของที่มันไม่ได้ใช้มั่งไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ หุ่นนะ ว่าไปอยากได้หุ่นลอง หุ่นไอ้นั่นหุ่นใส่ชุดนะ ต้องกดที่ตรงนี้ดูซิหุ่นใส่ชุด หุ่นสำหรับใส่ชุดนะไอ้ ยังไม่มีแน่เลย เดี๋ยวผมเผาก้อนหินก่อนอันหนึ่งแล้วกัน เผาไปเลย3อันอะ มันต้องมีแล้วหุ่นใส่ชุดอะ คือ นี่ไงมีหมวกอันนี้ครบชุดเลย ใส่แมกมาบล็อกไป แผนที่ อันนี้แผนที่ที่ผมทำไว้เนาะ ไม่เกี่ยว เก็บไป เนื้อซอมบี้มันก็เยอะไปแล้วอะ ถ้ามันเป็นแบบมอดเราคงไปเผาเอาเป็นหนังแล้ว แต่นี้มันไม่ใช่ไง เดี๋ยวซอมบี้ไข่ไก่ เดี๋ยวต้องไปเก็บกับไอ้พวกไข่ไก่ ลงนาเดี๋ยวผมประดับหลังไมค์แล้วกัน นะครับ มันมีวิธีครับ หุ่นปะ จำได้ว่าหุ่นมันใช้สติ๊ก จำได้ว่าหุ่นมันใช้สติ๊ก อันนี้ใช้หิน3อัน โอ้โห นี่ไงเรามีคอสโบแล้ว ทำได้ แต่ไอ้ที่ผมอยากรู้คือไอ้หุ่นเนี่ยแหละ เอาเป็นว่าก้อนหินเนาะ เผาไปอีกล้าน อันนี้ก็เผาอีก3อัน เงียบเงียบ ชาโคอยากเก็บไว้มากกว่า เอาอันนี้มา กด เอางี้ดีกว่า เอาแผนที่ไปเก็บก่อน ดูซิ ดูซิ ได้อะไรมาละ อ้าว เอ๊ะ ผิดอันเนี่ย นี่ แต่อันล่างเนี่ยมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมันต้อง อันล่างมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้ต่อกันเท่าไหร่นี่หว่า แล้วสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้คือ เดี๋ยวนะสมมติผมนั่นไว้นี่ อ๋อ มันก็อยู่โซนเดียวกันนะ ไอ้เนี่ยน่าจะเป็นของไอ้นั่น แต่ว่ามันไม่ตรงกันเนี่ย ไอ้ยาทำไงดีวะ มันก็โอเคอ่ะคือแต่มันไม่ใช่อ่ะ อันนี้มันต่อกันดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเอากล่องมาทำแผนที่สมบัติแล้วกัน กล่องไว้เก็บแผนที่สมบัติ เพราะดูท่าแล้วมัน ไม่ได้แล้วอะ อันนี้กล่องเก็บแผนที่สมบัติ อันไหนอันแรก อันนี้อันว่าสุดก็คืออันที่3 ID 0อันนี้คืออันที่1 ID 12ไม่ใช่ อันนี้คืออันต่อมา ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งเพราะยังไงมันก็เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ ไอเนี่ยอันที่3ไอเนี่ยอันที่ ส่วนไอ้นั่นเดี๋ยวผมเอาไปทิ้ง อันที่ซ้ำผมจะทิ้งนะครับผม แล้วก็บอกก่อนคือแผนที่มันล้างไม่ได้นะ ตามสเต็ป คือแผนที่มัน ไม่สามารถล้างได้นะครับผม เงียบ นี่เลยแผนที่บ้าน ทำไมมันดูแปลกๆหรือผมคิดไปเอง นี่เดี๋ยวทำแผนที่บ้านแทนแล้วกัน นะครับผม ที่สำคัญตอนนี้คือ นี่ อ๋อนี่ จะทำอะไรลืมแล้วเนี่ยอันที่คราฟได้นี่ไง smooth stone slab ใช่ไหมใส่นี่ไปมันทำ slab ให้ได้แถมคุ้มกว่าปะไม่ดิเท่ากัน อ๋อใช่ต้องการไม้ นี่ไงไม้อยู่นี่ แล้วเมื่อกี้มองหาอะไรงง ชื่อผมจะวางงี้แล้วก็ทำหุ่นมา ก็คือชั้น2จะเป็นเกี่ยวกับของการผจญภัย แฟบแจกเอาไม่ใช่ ชั้น2จะเป็นการผจญภัยนะครับผม ในนี้มันมีของเต็มไปหมดเลยนะ บางอย่างก็ มันเรียกไงอย่างบางอย่างมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ อันนี้ออกดีกว่า แล้วก็เอาอันเนี้ย ทรายไม่ได้ช่างมันละ แต่ว่ากล่องต้องเพิ่มละ ของผจญภัยใช่ปะ นี่เลย เพราะยังไงตัวเรามันใส่ไม่ได้แล้ว เนี่ย ปั๊บนี่ เรียบร้อย ก็ เหลืออีก4นาทีเนาะ อีก4นาทีนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไปทำอันนั้นต่อละลงนา นะครับ ก็แล้วเดี๋ยวไปทำแผนที่เพิ่มด้วย จะได้ทำภาพปกคลิปให้มันสวยๆ16ใช่ไหม ที่ต้องการตอนนี้คือ อันนี้เยอะอยู่นะ กาเวลใช้เยอะมากเลย อันนี้มันทำได้ทั้งหมด4อัน4ใช่ปะ ทำ สีแดง3ทำสีขาว อันหนึ่ง สีแดง สีแดงทั้งหมดจ้า เอามาเลยสีขาวทั้งหมดแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาไข่ไก่เนี่ย ไปเก็บไว้ที่โอ้โห เงียบ ก็คือ ผมอาจขยายรังผึ้งเพิ่มเนาะ เพราะไม้มัน เหลือเยอะอะ ของในที่เก็บของมันเหลือเยอะนะครับ ก็อาจจะขยายเพิ่ม โอ้โอ้กระตุก ที่ต้องใช้เอาท็อตออก ต้องใช้น้ำนะครับ ลงล่างก่อนไปเอาไอ้ที่ร่วงไปนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวค่อยแต่ง ให้มันสวยขึ้นกว่านี้ ทางขึ้นก็ สี่ กดวางที่สแลบไม่ได้ด้วยประเด็น เดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะ ตอนนี้ พอดี ก็จะกว้างหน่อย ภารกิจต่อไปคือ มันต้องสูงกี่ชั้นก็ไม่รู้นะ ถ้าชึบทำสีขาวก่อน ก็วิ่งอ้อม กระโดด ไม่ถึงหรอกรู้อยู่หรอ เงียบ เงอะ เฮ้ยท็อตบินแล้ว แต่ตรงนี้ผมจะปล่อยไว้ให้มันเป็นหน้าต่าง แล้วก็ทำตรงนี้ เหลืออีกอันนึง อันนี้ก็เอาไว้ตรง นี้ ตรงนี้ทำยาก ชึบชึบ เดี๋ยวผมว่าจะดู วิธี อย่างนั้นแหละ ว่าจะสร้างเครื่องทำซีเมนต์ละ เฮ้ยทำคอนกรีตให้มันกลายเป็นบล็อกแข็งเลย แล้วก็ขุด เอาขี้เกียจมานั่งอย่างนี้ละ นะครับ ก็อันนี้ก็ไปอีกหนึ่งขั้น ก็เอาละก็สำหรับ Minecraft Hardcore ใน part ที่ 9 นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ